สวัสดีค่ะ คณะกรรมการประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบลทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปานวดีเสือหนู ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าเรือ ขอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ ตั้งอยู่ที่ วัดใหม่เจริญผล ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้อาคารพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ของวัดใหม่เจริญผล เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ ขอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ มีการรายงานข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อ มีเว็บไซต์ แฟนเพจ มีการรายงานข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา และมีการรายงานข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ มีการรายงานคณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือที่เป็นปัจจุบันและครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือได้รวบรวมข้อมูล บริบทพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูล ความต้องการของคนในชุมชน ร่วมกับสำนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น มีการเข้าร่วมประชุม เพื่อวางแผนในการปฏิบัติงาน ได้ดำเนินการตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ จัดทำแผนปฏิบัติการ ดี เอ็ม ไอ เอส และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ จำนวน สี่สิบสี่ คน มีการวิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคล ได้ร่วมกันจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังการสอน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนให้นักศึกษาทราบ มีการรายงานการเข้าสอบปลายภาคของนักศึกษาคิดเป็นร้อยละ แปดส สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด นักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย มีนักศึกษาที่สมัครเข้าใช้สื่อการเรียนรู้รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี คิดเป็นร้อยละร้อย มีการติดตามนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาทุกสัปดาห์ และบัญชีลงเวลาครูผู้สอนทุกเดือน มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการบันทึกตรวจกิจกรรมกปชของนักศึกษา มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น นักศึกษามีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และนักศึกษามีการจัดทำชิ้นงาน โครงงาน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอล มีการตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกภาคเรียน และนักศึกษาสามารถอ่านออกเขียนได้ ตัวชี้วัดที่สี่ ตัวชี้วัดที่ห้า และตัวชี้วัดที่หก นักศึกษาที่จบภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกหก คิดเป็นร้อยละ สิบ นักศึกษาเข้าสอบปลายภาครายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกแปด นักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดห้าสอง ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าเรือ ได้จัดกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมายที่ได้รับจำนวน